ถ้าเราจะเป็นนักเทรดที่ดีเนี่ย เราควรจะมีพื้นฐานอะไรบ้างครับ เราควรเรียนรู้อะไรบ้างครับพี่จูนครับ หรือเอาคำถามอื่นเอาคำถามยากๆเลยไหมเอาคำถามยากๆทำไงให้เก่ง
เอาถ้าเกิดผมคิดแบบเร็วๆนะฮะ ผมว่าประเด็นนี้น่าสนใจ ถ้าผมย้อนไทม์ไลน์ตัวเองกลับไปเนี่ย เมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วจำไม่ได้ว่าถึงหรือเปล่านะฮะ ในจังหวะที่นั่งดูพี่แอ๊กเขาเทรดสดอยู่แล้วเกิดคำถามขึ้นมาในหัวคำถามแรกนะฮะ ที่ผมเกิดขึ้นมาในหัวตลอด แล้วก็นั่งถามแกตลอดนะฮะ ว่าพี่แอ๊กแม่งเห็นอะไร อันนี้อันนี้คือคำถามที่เกิดขึ้นมาในหัวนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดวิเคราะห์จากกราฟชุดปัจจุบันที่แกเข้าออกออเดอร์เมื่อกี้เนี่ย เอาจริงแกเห็นเยอะมากนะ ทั้งแบบมองทุก time frame คือนี้เห็นเห็น supply แล้วก็จุดแนวรับแนวต้านทั้งทั้งที่มองแค่ time frame เดียวฮะ แล้วจุดเขาเรียกว่ามีเมื่อกี้แอบเปิด เอ็ม วัน ถ้าเกิดใครตามทันมีทันไหมฮะ มีเปิด เอ็ม วัน ใช่ไหมนั่นฮะ แอบดู rhythm กราฟอีกนะฮะ แล้วก็กดออเดอร์นะฮะ แบบสุดยอดนะฮะ อยากอยากอยากรู้เรื่องไหนดีฮะ ออเดอร์ที่กดไปหรือว่าแบบชุดความคิดพี่แฮกที่เห็นกราฟดีฮะ ยิ้มแบบนั้นเดินลงเวทีแล้ว ไปไหนครับพี่แฮกขออนุญาตฮะ
ก็คือเกรงใจน้อง
ปล่อยเลยเหรอ
ให้น้องสอนโซโล่เลย
ปล่อยเลยเหรอ
กดเองได้เลยอ่ะนั่นพอร์ตอยู่นั่น
อุ้ยพูดเอง จริงเหรอฮะ
เออ เออ เดี๋ยวมีปัญหา
ขออนุญาตนะฮะ
เดี๋ยวมีปัญหา
อันนี้แอบสะท้อนหน้าจอขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
มีปัญหาเนี่ย เดี๋ยวพี่แก้ให้
อุ้ย
อ่า
อยากเอากี่หลอดดีครับแบบนี้
เฮ้ย ใจเย็น อะไรจูนสอนเลยลูก
อ่ะถ้าเกิดผมคิดประเด็นอย่างเร็วๆนะ สิ่งที่ผมอยากแชร์ก่อนแล้วกันฮะสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ หรือว่าก่อนที่เราจะฝึกมองกราฟอ่ะเอาเป็นประเด็นเรื่อง priceaction การกลับตัวแล้วกัน priceaction การกลับตัวเนี่ยผมขออนุญาตแอบสัมผัสนิดนึงได้ไหมอยากย่อๆกราฟแล้วเปิดกราฟอันนึงให้ดูครับ มันชัดมากนะ อันนี้คือชัดมากเกี่ยวกับเรื่อง priceaction การกลับตัวนะฮะ อันนี้ไม่ได้กดออเดอร์นะครับ ทุกคนทางบ้านเป็นพยานนะฮะ อันนี้ขึ้นใช่ไหม เห็นย่อใช่ไหมอ่า โอเค คือล่าสุดตอนที่ผมนั่งอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้มีพี่ๆทางบ้านไม่ใช่ทางบ้านก็คือที่อยู่ในฮอลเนี่ยแหละฮะ เดินมาคุยกับผมแล้วก็เดินมาถามกับผมว่าทำไมเราต้องการที่จะปั้นพอร์ต ปั้นพอร์ตนะ แต่รู้ทั้งรู้ว่าไม่ควร overtrade สุดท้ายเราก็ overtrade อยู่ดี ทั้งทั้งที่เราเห็นพี่แอ๊กเขาเทรดได้เงินแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็รู้ทฤษฎีไหม รู้ รู้วิธีการเข้าออกก็ได้ไหม ก็รู้ แล้วก็รู้จุด supply จุดเด้ง หรือว่า rhythm ย่ออ่ะบางคนที่มานานแล้วก็อาจจะรู้ แต่สุดท้ายเวลาเรากลับไปบ้านเนี่ย เราก็เทรดเสียหรือว่า overtrade อยู่ดี เราอาจจะต้องเริ่มจากการตั้งคำถามว่า เราเชื่อมั่นในทฤษฎีเทรดนี้จริงๆไหม อันนี้คือหนึ่งก่อน สองคือเอาจริงอ่ะ เทรดเดอร์ทุกคนน่ะดื้อเหมือนกันหมด ผมก็คือหนึ่งในนั้น แล้วก็ลองดูท่าเทรดของพี่แอ๊กแล้วก็แกะบางจุดย้อนไทม์ไลน์แล้วก็ตั้งคำถามหาเหตุผลที่หาเหตุผลเนี่ยเพราะว่าคือเชื่อนะ และรู้นะว่าทำแบบเนี้ยโอเคมันจะกำไร แต่จริงๆ ลึกๆตัวตนข้างในจิตใจของเราเนี่ยไม่ได้เชื่อสุดแบบมันไม่ได้เชื่อสุดทางจริงๆอ่ะซึ่งนักเทรดจะต้องเชื่อท่าเทรดของตัวเอง จนถึงข้างในจิตวิญญาณเราจริงๆอ่ะเมื่อนั้นเราจะเริ่มเทรดได้กำไรมากขึ้น และเราจะเทรดแบบเสถียรเวลาการเข้าออกออเดอร์เนี่ยเราจะไม่ติดว่าแบบเอ๊ะแล้วถ้าเกิดออกไปแล้วขาดทุนล่ะ เราจะทำยังไง เพราะทุกครั้งที่กดไปปุ๊บเราจะเห็นจุดแก้ไขสถานการณ์พอร์ตอยู่ดี หรือว่าเมื่อกี้อ่ะพี่ยักษ์ sell ไปใช่ไหมฮะ แล้วโอเค เดี๋ยวมันจะบินนะ มีโอกาสบินมากนะ ผมก็นั่งดูอยู่ เออ ก็มีโอกาสแหกเหมือนกันนะไม้นี้ที่เป็นไม้ sell ฮะ เพราะจังหวะคือแบบมันเคลียร์หลายรอบมาก แต่สุดท้ายกราฟมันก็เคลียร์ละเอียดในการทุบตัวลงมาโซนโซนข้างล่างทำให้ไม้ sell ได้ปิดไปใช่ไหมฮะ เมื่อกี้ ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมกำลังจะอธิบายเรื่อง price action ในมุมมองหนึ่งของผมเป็นมุมมองส่วนตัวแล้วกันนะฮะ ซึ่งเป็นตามหลักการเหตุและผลว่าทำไมเคยตั้งคำถามไหมทำไม price action ที่มันเกิดขึ้น เราสามารถที่จะอ่านมันได้จริง ๆ ว่าเอ้า มันเป็นฝั่ง buy นะ หรือว่ามันเป็นฝั่ง sell นะ และทำไมเวลามันเกิดขึ้นจริง ๆ เนี่ย มันเกิดขึ้นแค่หน้าหน้าเดียว เวลาเราเข้าออกออเดอร์ เคยสงสัยไหมฮะ แล้วพอเราสงสัยแบบนี้ปุ๊บ เราย้อนไทม์ไลน์ย้อนกลับไปเนี่ย มันก็ได้เหตุผลแค่อย่างเดียว อันนี้คือประสบการณ์เก่าผมในอดีตนะฮะ มันก็ได้แค่อย่างเดียวว่า เอ๊ะ มันก็เป็นสันดานกราฟ มันก็เป็นธรรมชาติของกราฟนี่หว่า แล้วเราจะเอาเหตุผลอะไรมาจับด้วยความที่แบบด้วยด้วยความที่ผมค่อนข้างขี้สงสัยพอสมควร แล้วก็เชื่อสิ่งที่เห็นได้ยาก มันต้องมีแบบเห็นด้วย มีทฤษฎีรองรับด้วย ถ้าเกิดแบบนี้โอเค ผมจะเชื่อประมาณแบบนี้นะฮะ ดังนั้นผมแกะออกมาได้อย่างหนึ่งว่า ถ้าเล่าแบบอย่างเร็วๆนะฮะ จริงๆจริง ๆ มันก็มันก็เป็นอะไรที่มองว่ามันก็ง่ายก็ง่าย มองว่ามันซับซ้อนก็ซับซ้อน แต่เป็นเหตุผลที่ที่ผมใช้บอกกับตัวเองอย่างเช่นว่า คุณลองสังเกตดูนะ ชุดนี้จำได้ไหมฮะ ตอนที่กราฟมันทุบตัวลงมาช่วงแรกอ่ะกราฟ sideway ถูกต้องไหมฮะ ทุบตัวลงมา ดีดขึ้นไปไม้ buy แรกของเราตรงไหนฮะ ไม้ buy แรกของเราตรงนี้ใช่ไหมครับ ตอนที่มันย่อตัวลงมาชน ชนอะไรฮะ ชน supply พี่ใช้คำว่า supply ไหม supply ชุดหัวตรงนี้เก่า ย่อลงมาปุ๊บนับเป็นจังหวะการเคลียร์ก่อนโดนแนวรับชุดแท่งไหนฮะ ก่อนโดนแนวรับแท่งนี้ที่เป็นแท่งเขียวถูกต้องไหมฮะ หลังจากนั้นปุ๊บ sideway ดันตัวขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นการเคลียร์ครั้งแรกของชุด price action กันกับตัวฝั่ง buy อยากให้เข้าใจว่าที่ price action การกลับตัวเนี่ยเชื่อถือได้ ต้องใช้คำนี้ว่าเชื่อถือได้และเป็นทฤษฎีการเทรดที่สามารถเทรดได้จริง ๆ หรือว่าอยู่รอดในตลาดแบบอย่างระยะยาวได้นะฮะคำถามเพิ่มเติมนะว่า
ฝั่งนี้
ปกติแล้วเนี่ยราคาเปิดราคาปิด ราคาเปิดราคาปิดมันจะเสมอกันแบบเนี้ยมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ ถ้าเกิดปล่อยให้คนทั่วไปนั่งเทรดกันเอง ค่อยๆตั้งคำถามกับตัวเองนะฮะ มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ ถ้าเกิดปล่อยให้คนทั่วๆไปนะฮะ หรือว่าแบบเราเนี่ยสมมุติว่าผมมีกระดานเทรดสักตัวหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ปล่อยให้ทุกคนมาตั้ง order book เป็นชั้นวางราคาแบบนี้ หรือเข้าซื้อขายกันเองตามชุดความคิดของตัวเอง แล้วก็ปล่อยช่วงระยะเวลาเอาเอาระยะระยะเวลามาครอบกราฟ มาครอบจุดราคาที่มีการ matching order เกิดเป็นกราฟแท่งเทียนขึ้นมาแบบนี้ การที่กราฟมันจะเสมอกันแบบนี้บอกเลยว่าเป็นไปได้ยากมาก ถ้าปล่อยให้ทุกคนเทรดกันเอง ดังนั้นจุดชุดนี้เป็นจังหวะชุดไหนครับ เป็นจังหวะชุดที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เข้าแล้ว หรือว่า robot ของเจ้าเขาเข้า เขาเข้าเพื่อมาควบคุมราคาแล้ว และพวก robot หรือว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์พวกเนี้ยมันก็จะมีช่องโหว่ที่ทำให้เราสามารถแกะรอยเท้าย้อนกลับไปได้ จากอะไรฮะ เพราะว่ามันจับได้แค่ราคาเปิด ราคาปิด ราคาสูงสุด และราคาต่ำสุดไง อ้าว ดังนั้นถ้าเกิดฉันสมมติผมคิดเป็นตัวเองเป็น robot นะ ดังนั้นฉันฉันฉันจะไปสร้างกราฟแท่งเทียนเพิ่ม เพื่อที่จะสร้างจุดกลับตัว พอครั้งแรกสร้างปุ๊บจริงๆไอ้แท่งเนี้ยมันทุบมาเคลียร์นะฮะ มันเคลียร์แต่มันยังบินต่อไม่ได้ อาจจะด้วยระยะเวลาแล้วก็ช่วงช่วง time frame แล้วก็ volume ด้วยหลาย ๆ อย่างนะฮะในช่วงจังหวะนี้นะฮะทำให้มันจะต้องออกออกข้างไปอีก แต่พอมันออกข้างไปอีกปุ๊บ มันก็ต้องการสร้างกราฟแท่งเทียนเพิ่มเติมอีกใช่ไหมฮะ มันก็ทุบตัวลงมาสร้างแบบเสมอ เห็นไหมฮะ จังหวะแบบเนี้ยเป็นจังหวะที่เจ้าตลาดสร้าง price action การกลับตัว แต่อาจจะยังไม่สมบูรณ์เพราะยังไม่ชนแนว แนว ไม่ใช่แนวรับเหรอฮะ แนว อ่า ถูกแล้วฮะ ไม่ได้ยินเสียงแล้วอีกทีฮะ แนว โอ้ย ขอบคุณมากเลยครับ และกราฟครับ ก็มีการยกตัวไปชน ชนจริง ๆ ก็ต้านน้อยๆของแท่งเทียนนี้นะฮะ แต่ต้องไปดู time frame ภาพใหญ่พอนี้ เอ็ม สิบห้า ใช่ไหมครับ หลังนั้นดันตัวขึ้นไปชนครับ ชน ชน ชนของ เอ็ม สิบห้า แต่ยังไม่ถึงตรงนี้นะฮะ ทุบตัวลงมาเคลียร์ จังหวะเนี้ยเราก็เริ่มคิดได้แล้วว่า เอ้ย มันเป็นภาพของการเคลียร์ราคาหรือเปล่า อันนี้คือหนึ่งนะฮะ แต่ถามว่าออกออเดอร์ได้ไหม ออกออเดอร์ได้ เพราะว่ามันชน supply ตรงนี้ ทำให้มันเกิดการดีดตัวกลับ ให้มันเกิดการดีดตัวกลับทั้งที่มันขึ้นมาแล้วนะ มันลง เราก็ใช้ supply ของเก่าในการตั้ง ที พี เราก็ ที พี กันไปในไม้ชุดนั้นนะ อันนี้คืออธิบายกราฟแล้วก็มุมมองบางอย่างที่พี่แอ๊กเห็น ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยแอบทวงได้นะฮะพี่แอ๊กฮะ และกราฟก็ดันตัวขึ้นไปหลังจากนั้นฮะ ถ้าเกิดเราสังเกตชุดนี้เนี่ย เอาจริงๆอ่ะ กราฟชุดนี้น่ากลัวมากนะ เป็นผมผมไม่กล้า sell สวนนะ ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยมันมีโอกาสดีดตัวบินต่อไป อาจจะอีกโซนนิ่งราคาหนึ่งอะฮะ อันนี้มีโอกาสสูงมากนะฮะ ถ้าเกิดเป็นชุดนี้คือผมจะนิ่ง แล้วก็ไม่ sell ฟังเหตุผลต่อนะฮะ ชุดนี้กราฟเกิด sideway เกิดขึ้น แต่ชุด sideway เป็นชุดที่อ่ะดูคุณดูสังเกตตรงข้างบน ถ้าเกิดมันดันตัวขึ้นไป คุณดูสภาพกราฟ ผมพยายามจดจำกราฟเป็นรูปแบบของเชิงอารมณ์นะฮะ อาจจะขั้นสูงไปหน่อย แต่คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ เพราะว่าพี่ยักษ์เทรดมาขนาดนี้แล้ว กราฟนะฮะ มีการดันตัวขึ้นไป คุณดู คุณลองจับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณลองจับอารมณ์ของ ห้า แท่งนี้ กับจับชุดนี้ หนึ่ง สอง สาม รูปแบบของการที่มันสร้างกราฟแท่งเทียน หรือว่ามันการการที่มันสร้างไส้เนี่ย ความสมบูรณ์มันแตกต่างกันนะฮะ ชุดนี้เป็นชุดที่สร้าง price action กันกับตัวซ้อนอีกฮะ ซ้อน ซ้อน ซ้อนหนึ่งนะฮะ ซ้อนสองครับ มีการเคลียร์ด้วยฮะ ซ้อนสามด้วยนะฮะ แล้วก็มีการเคลียร์ราคาอีก แล้วถ้าเกิดไปดู time frame เอช วัน เมื่อกี้ ผมเห็นชัดมาก time frame เอช วัน อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะฮะ time frame H เอช วัน ไหน time frame เอช วัน จังหวะนี้ฮะ เวลาเราดู time frame เนี่ย เราต้องดูหลาย ๆ time frame สำหรับตัวผมเองนะฮะสำหรับตัวผมเองนะฮะ กราฟแท่งเทียน เอาจริงมันก็เป็นหลักการเกิดกราฟแท่งเทียนนะฮะ กราฟแท่งเทียนเนี่ยเกิดจากการที่มีคนมา matching order กันถูกต้องไหมฮะ แล้วก็เกิดเป็นจุดของราคา ณ ราคานั้นๆ จุดของราคามันจะเป็นจุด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 ไว้ก่อน ก่อนที่จะเอามาสร้างกราฟแท่งเทียนนะฮะ และก็เอาช่วงเวลาในแต่ละ time frame เช่น หนึ่ง นาที เช่น สิบห้า นาที เอช วัน ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หนึ่ง หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง วัน อะไรพวกนี้เอาเข้ามาจับกับจุดราคาพวกนั้น เกิดออกมาเป็นกราฟแท่งเทียน ใช่ไหมฮะ ทีนี้สำหรับผมเวลาเรามองกราฟแบบนี้เอาจริงๆอ่ะยังยังยังไม่เจอที่เป็นตัวระบบที่สร้างกราฟนั้นขึ้นมา แต่ถ้าเกิดมีก็ดีคือกราฟแท่งเทียนเนี่ยมันเอา time frame เข้ามาหลอกซ้อนกัน เอา time frame นะฮะมาหลอกซ้อนพวกแบบ price action มาหลอกซ้อนพวกการกลับตัวของราคา ความสมบูรณ์ของราคา บางคนก็พยายามไปดูกราฟ จี เอ็ม ที บวกศูนย์หรือว่ากราฟแบบปกติใช่ไหมฮะ อันนี้ตามทันกันไหมฮะ นิ่งเงียบกันเลย ทันไหมครับ ขออีกทีขออีกทีทันไหมฮะ โอเค นึกว่าจะง่วงกันแล้วนะครับ ทีนี้เรื่อง time frame ต่อ พอ time frame มาหลอกซ้อนเนี่ย การที่เราจะดู time frame จริงๆเนี่ย เราก็ต้องดูหลาย ๆ time frame เพื่อที่จะวิเคราะห์ในชุดของกราฟว่ามันมีการเคลียร์จุดไหนจังหวะไหน หรือว่ามันมีการสร้าง price action จุดตรงไหนในการสร้าง price action โอเคไหมฮะ เพราะถึงแม้ว่าใน time frame ภาพใหญ่ ใน time frame ภาพใหญ่ price action การกลับตัวมันอาจจะไม่สวยในบางครั้ง แต่ time frame ย่อย price action การกลับตัวมันก็อาจจะสวยก็เป็นได้ หรือว่าการเคลียร์ของราคา เฮ้ย time frame ใหญ่แม่งเคลียร์แล้วก็ไม่มีการชนรับ แต่ time frame เล็กมีการชนแนวรับ ดังนั้นเราก็จะต้องดูหลาย ๆ time frame ประกอบกันนะฮะ เพื่อตัดสินใจในการเข้าซื้อเข้าขาย ที่ว่าน่ากลัวต่อคือใน time frame ภาพใหญ่ฮะ อันนี้ time frame เอช วัน ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ นี่ฮะ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ชุดนี้ครับ มันจะมีการทุบตัวลงมาเคลียร์หนึ่งเคลียร์สองฮะ แล้วเกิดดูไส้นี้ออกนะฮะ คุณลองยิงไปตรงนี้ มันไปสัมผัสกับจุดตรงไหนฮะ supply เก่า สัมผัสกับจุดตรงไหนฮะ จุดตรงนี้ฮะ ซึ่งปลายไส้เหล่านี้เนี่ย ต้องใช้คำว่ามันมีนัยยะสำคัญรูปแบบหนึ่ง คุณลองจินตนาการภาพตามคิดแบบนี้ ตบกลับมาทฤษฎีของพวก robot หรือว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของเจ้า หรือว่าชุดจังหวะที่มันมีการ stop เขาเรียกว่าลากกราฟเพื่อที่จะลากกินพอร์ตของทุกคนนะฮะ เรียกว่าลากกินพอร์ตทุกคนก็ไม่เชิงเผื่อมีคนได้กำไรขอโทษนะครับ ก็ก็เป็นจังหวะที่แบบลากให้คนขาดทุนหรือว่าคนเกิดความ panic คือไส้พวกนี้ใช่ไหมฮะ ลองคิดสมมติฐานเล่นๆฮะง่ายๆนะฮะคิดแค่คำถามเดียวในหัวนะว่า ปกติแล้วเนี่ยใน หนึ่ง นาทีหรือ ห้า นาทีเนี่ยอยู่ดีๆจะมีvolume ลากปั้งมาขนาดนี้เลยเหรอคิดว่าเป็นไปได้ด้วยเหรอ คนเขาจะรวมใจกันรวมตังกันแบบเข้าซื้อปั้งทีเดียว หรือว่าเข้าขายกันทีเดียว ก็เป็นไปได้ยากถูกต้องไหมฮะ หรือว่าหรือว่าเป็นเพราะว่ามีคนกลุ่มเล็ก ๆ ที่ หรือว่าแค่คนคนเดียวในการทุบราคาทีเดียว นั้นการทุบราคาต้องใช้อะไรฮะ ต้องใช้อะไรนะฮะ ต้องใช้อะไรนะครับ ต้องใช้เงินและ robot ของตัวเขาเองในการช่วยช่วยทำราคา เพราะเขาคงไม่เอามนุษย์มานั่งทำราคาถูกต้องไหม ดังนั้นพวกนี้มันจะมีการจดจำราคาของตัวเองครับว่า มันมีการทุบราคามาถึงไหน มีนัยยะสำคัญคือไส้นี้เนี่ยมันก็เลยมีนัยยะสำคัญที่มันเชื่อมติดต่อกัน แล้วก็พอเป็นชุดแบบนี้ทั้ง price action กับตัวมันสร้างซ้อนแล้วซ้อนอีกซ้อนแล้วซ้อนอีก มีจังหวะการเคลียร์ราคาเคลียร์แล้วเคลียร์อีก ก็มีโอกาสที่มันจะบินต่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะในจังหวะที่กราฟมันบินต่อเนี่ยถ้าเกิดมาย่อกราฟนะฮะแล้วก็ดูชุดนี้อีก ชุดจังหวะนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามีใครสังเกตไหม ไม้ sell ที่เข้าเมื่อกี้ไม้แรก มันไปตรงกับราคาโซนไหนฮะ มีใครได้สังเกตไหม เมื่อกี้เหมือนพี่แจะไปเปิดดูในกราฟ time frame เอช โฟร์ มากกว่าใช่ไหมแป๊บนึงนะ ใน time frame เอช โฟร์ เออโทษฮะแนวต้านพูดผิด แนวต้านที่มีการเรียงตัวกันโซนตรงนี้ใช่ไหมก่อนถึงราคานี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราไปดู time frame เล็กลงกว่านี้อีกนิดนึง เราก็จะเห็นว่าจุดเข้าไม้ sell คือจุดที่สวยมากแบบมาก ๆ เพราะว่ามันใกล้กับชุดโซนที่มีการย่ำของราคาเก่า นั้นชุดแบบเนี้ยแล้วยิ่งไปตรงกับเป็นการเคลียร์ก่อนโดนแนวต้านอีกแบบเนี้ยอัดหมายถึงว่าตัวตัวผมเองนะตัวผมเองนะฮะนี่แชร์นะฮะก็เต็มที่ได้เลยสำหรับไม้นั้นๆนะฮะแต่คือสวยมากแล้วก็จังหวะในการทุบตัวลงมาเนี่ยคือคือเข้าได้คมมากแล้วผมคิดว่าแกเห็นหลายชั้นมาก แต่บางจังหวะเวลาเทรดสดแล้วจริงๆเนี่ยอาจจะแบบพูดหลายชั้น แล้วกราฟมันอาจจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่แต่ถ้าเกิดอยากรู้logic อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องแบบในแต่ละออเดอร์แอบถามผมได้นะ ผมยินดีเสมอนะฮะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอเค
ครับ
Audio Jungle.